ขอโอกาสครับพระอาจารย์ครับ
อ่า
เมื่อวานเราคุยกันถึงเรื่องอรหันต์นะครับ
อืม
ในส่วนของขันธ์ห้า ที่มีวิญญาณ
อืม
แล้วในวิญญาณเนี่ยมีสัตตานัง
อ่า
ในอุปกิเลสสิบหก
อ่า
เช่นพวกมัจฉริยะหรือพวกอิจฉาหรือปมาโทอัปมาโทต่างๆสาลัมโพ
อืม อ่า อ่า
ตรงนี้รวมแล้วเนี่ยว่าไปตามตรงเป็นความหมายลบ
อ่า
แล้วก็ไปอยู่ใน อนุสัยของสัตตานังไม่ได้เกี่ยวกับขันธ์ห้า
อ่า อ่า อืม
ที่โยมเข้าใจอย่างนี้นะครับ
อืม
แล้วในอุปกิเลสทั้งสิบหกเนี่ยที่เป็นอนุสัยเนี่ย
อืม อืม
หยุดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ
อืม
ถ้าเชื่อมไปถึงอนุสัยนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของอกุศลมูล
อืม
เพราะเป็นเรื่องอุปกิเลสทั้งนั้นเลย
อืม
หันไปดู อรหันต์ที่ บรรลุแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
ก็จะมีการขูดเกลามีการฝึกเป็นเสขะมาก่อน โดยการลดทอนอนุสัย
อืม อ่า
ที่ไม่ดีลง
อ่าใช่
เช่นเกียจคร้านบ้าง
อืม
อิจฉาบ้างมัจฉริยะบ้าง
อืม
โยมมองว่าไปดึงเอาอนุสัยตรงนั้นมาขูดเกลา
อืม
ของสัตตานัง
อืม
ในระหว่างทางที่เป็นเสขะ
ใช่
แล้วพอ อนุสัยที่ฝึกไปเป็นอกุศลมูลเนี่ย
อืม
ในอดีตมีมีกำลังอยู่ก็อาจจะเหวี่ยงไปทำอุปกิเลสชั่วร้ายด้วยความเคยชินอยู่
อืม อืม อืม
แต่พออยู่ในระหว่างทางสมมุติมาวัดนาป่าพง
อืม
แล้วก็ได้ อานาปานสติเดินสลับนั่งไปเรื่อยๆให้พวกอกุศลมูลที่มันจะเกิดขึ้นใหม่เนี่ยมันจะถูกลดทอนลงเพราะว่าไม่ได้ทำ
อืม อืม นะ
อุปกิเลสอะไรขึ้นคือนั่งหลับตาหรือเดินสมาธิอย่างเดียว
อ่าฮะอ่า
เบาบางลงในปัจจุบันทิฏฐธรรม
อ่า อ่า
แต่อกุศลมูลที่มันเหวี่ยงมาเนี่ยไม่เป็นไร
อืมอืม
ก็ถือว่ายังมีกำลังอยู่
อืม
และคงจะไปแก้ไม่ได้
อืม
เสร็จเรียบร้อยพอถึงวันที่สัตตานังเนี่ยเริ่มตื่นรู้ขึ้นมา
อืม
อวิชชาที่ไปยึดในขันธ์เนี่ยที่เมื่อกี้พระอาจารย์ได้กรุณาเทศบอกสอนว่า ตัว ที่เป็นเรื่องของ ทุกขินทรีย์ก็ดีสุขินทรีย์ก็ดีอุเปกขินทรีย์ก็ดีพวกนี้เป็น
อ่า อ่า
หมวดวิชาที่ว่าด้วยการฝึก อนุสัย
อ่า
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยขูดเกลาให้เป็นอุปนิสัยคือในทางที่ดีในทางที่บวก
อ่า อืม
เห็นอริยบุคคลระดับอรหันต์แล้วเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็อุปนิสัยก็เป็นแง่ดีหมด
อืม ใช่เพราะถูกฝึกมา
อุปกิเลสจะจะเบาบางลงไปคืออนุสัยหรืออกุศลมูลก็จะน้อยลงแม้กระทั่งวาจากายวาจาจิต
อ่า อืม อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการขูดเกลาที่สมบูรณ์อย่างนี้คิดได้ไหมครับ
อ่าใช่
เป็นผลของอริยะ
อืม
ญายธรรมที่ได้เสพมาเหมือนกัน
ใช่ใช่
ในมุมนี้นะครับ
ใช่ ก็จะเอาไปทดแทน ทดแทนอกุศลที่เคยมีเคยชินมา
ครับ
นะ อย่างอานาปานสติพอเราทำมากเจริญมากปุ๊บเนี่ย นะในยี่สิบสี่ชั่วโมงของการรับรู้ของวิญญาณเนี่ย มันก็จะรับรู้สิ่งที่เป็นกุศลแทน อกุศลที่เคยชิน
ครับ
นะ ก็เหมือนมา มาชดเชยอารมณ์กัน ในยี่สิบสี่ชั่วโมงที่วิญญาณเนี่ยจะไปปฏิทิตังในไหน
อืม
ก็ให้มาปฏิทิตังในนี้ นะ ซึ่ง การมาตั้งอยู่ตรงเนี้ย มันคือกุศลาสีที่แท้จริงกองกุศลที่แท้จริง นะที่เป็นไปเพื่อวิชาเพื่อความที่อวิชชาจะจางคลายอืม
นับแล้วก็เป็นเก้าต้นเก้าแรกเท่านั้น
อ่า
เพราะสุดท้ายจะ บรรลุไม่ได้ถ้ายังไปยึดกองกุศลนี้อยู่เหมือนกันนะครับ
อ่า อ่า
อย่างนี้ถูกไหมครับก็คือต้องอุเบกขา
อ่า อ่า
ก็ต้องละในที่สุด
นะฮะ
ที่ที่เราจะต้องวางอุเบกขาที่
อ่า ใช่
เนื่องด้วยอามิสก็คือกามคุณห้าที่ว่าเป็นช่องทางไหลไป
อ่า อ่า
ลงต่ำอยู่ดี
อ่าใช่
ดังนั้นก็ไม่ควรจะเข้าไปยุ่งกับกามคุณห้า
อ่าฮะ
อารมณ์วิจิตมันก็มีของมันอยู่
ใช่
อย่างนั้นนะครับ
ใช่
ด้วยคำสอนหรือสัจธรรมของพระศาสดา ลักษณะนี้ก็คือทำให้ สองสองช่วงด้วยกันช่วงแรกนี่ก็คือไปทางกุศลก่อน
อ่า
แล้วช่วงที่สองก็คือวางกุศลคือเป็นอุเบกขาที่ละอามิสซะ
อ่าฮะ
ก็จะวางลงทั้งหมด
อ่า
สำลอกราคะสำลอกโทสะโมหะได้สำเร็จก็
อ่า
ถือว่าหมดกิจที่จะควรทำอย่างนั้นนะครับ
อืม
สาธุครับ
ขอโอกาสครับ เอออย่างเวลาเราจะทำกาละเนี่ยครับพระศาสดาบอกว่าให้เรามีสติ รอคอยการทำกาละด้วยการเอาจิตมาเกาะอยู่กับลมหายใจ และอีกพระสูตรหนึ่งว่าการใคร่ควรทำในกาละอันควร ในสองอย่างนี้ถ้าหากว่าผมใกล้จะทำกาละผมมาใคร่ควรเรื่องปฏิจจสมุปบาท
อืม
กับการที่ผมเอาจิตมาเกาะลมหายใจซึ่งการการที่เอาจิตมาเกาะลมหายใจเนี่ย
อืม
บางครั้งจิตเรามันจะฟุ้งซ่านไปมากและก่อนที่เราจะกระทำกาละเนี่ยผมคิดว่า เวทนามันคงจะสูงมาก ในกรณีนี้ถ้าเรามาใคร่ควรปฏิจจสมุปบาทจะดีกว่าไหมครับ
นั่นคือความเห็นโยม
อ๋อครับ
การใคร่ครวญปฏิจจ์เนี่ยคนบางคนใคร่ครวญไม่ตลอดหลุดก็มี
ครับ
โยมไม่ก็ไม่ได้พูดประเด็นนี้โยมคิดแต่ว่าฉันอยู่กับลมหายใจแล้วฉันจะหลุดท่องปฏิจจ์ก็หลุดได้
ครับ ครับครับ
อ่าสัจชายะอยู่เนี่ยหลุดคิดไปจนสวดอะไรก็ไม่รู้งงก็มีใช่ไหม
เป็นอนิจจัง
อ่าคือโยมคิดมุมเดียวไง
ครับ
แล้วก็คิดเอาความเห็นของตัวเอง
ครับ
ดังนั้นมันเป็นหนทางเข้าสู่วิมุตติได้ทั้งนั้นผู้เจ้าตรัสสัจจะเท่านั้น
ครับ
ทำอย่างนี้ก็ได้ทำอย่างนี้ก็ได้ทำอย่างนี้ก็ได้
อ๋อ
ใช่ไหมอ่า
ครับ
มันก็ถูกหมดน่ะใครอยู่มันก็อยู่ที่อ่าเหมือน อุปนิสัยของคนนั้นที่จะเคยชินในการเสพคบกุศลแบบไหน
อ๋อ
ใช่ไหมอ่า
ครับ
เราจะว่าอันนี้ไม่ดีอันนี้ดีกว่าก็บอกไม่ได้นะอืม
ครับ เอ่อแล้วอีกเรื่องหนึ่งเรื่องอริยะอัฏฐังคิกมรรคเป็นกัมมนิโรธคามินีปฏิปทา
อือฮึ
ก็คือปฏิปทาให้ดับไม่เหลือแห่งกรรมก็คือ เหมือนกับว่าเราปฏิบัติอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยเพื่อการถอดถอนออกจากระบบของสังคตะทั้งระบบเลย
อืม อืม ทั้งระบบเลย
ซึ่งไม่ว่าจะกรรมเก่าหรือกรรมใหม่ก็จะดับไปทั้งหมด
ดับไปทั้งหมด
นะฮะ
อือฮึ
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นวิธีที่จะดับกรรมเก่าด้วย
อ่า
แล้วกรรมใหม่เราก็ไม่อยากจะได้แล้วด้วย
อือฮึ
ครับผม
สาธุครับ
อ่าก็คือรอบรู้เรื่องกรรมแหละพอรอบรู้เรื่องกรรมปุ๊บไม่ว่าจะใหม่จะเก่ามันก็ดับไปหมด อ่าใช่ พระศาสดาเปรียบเหมือน ไม้ สองอันนะ ผัสสะเนี่ย นะ ในเรื่องของสุขินทรีย์ทุกขินทรีย์อุเปกขินทรีย์เนี่ย นะ มีการเกิดขึ้นมีการดับไปเนี่ย พระองค์เปรียบเหมือนไม้สองอันเสียดสีกันจึงเกิดความร้อน เกิดไฟขึ้น เพราะแยกไม้สองอันนั่นเองให้ออกจากกันเสีย ความร้อนที่เกิดเพราะความเสียดสีย่อมดับสงบไปฉันใด สุขินทรีย์ย่อมอาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งสุขเวทนาเกิดขึ้น ภิกขุนั้นสบายกายก็รู้ชัดว่าเราสบายกาย ย่อมรู้ชัดว่าผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งสุขเวทนานั้นแหละดับไป เวทนาซึ่งเกิด แต่ผัสสะคือสุขินทรีย์ที่อาศัยผัสสะ อันเป็นที่ตั้งแห่งสุขเวทนาเกิดขึ้นนั้น ย่อมดับไปสงบไป ทุกขินทรีย์ ย่อมอาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งทุกขเวทนาเกิดขึ้น นะ พอเรารู้นะเหตุเกิดรู้ความดับมันนะ เราก็จะปล่อยวางมันได้ ทั้งสุขินทรีย์ทุกขินทรีย์อุเปกขินทรีย์ทั้งสามอย่าง เหมือนเรากำลังแยกไม้สองอันที่กำลังสีกันเนี่ยให้ออกจากกันนะ ความร้อนก็จะดับไป นะ อันนี้พระองค์ก็อุปมาให้นะให้เราทราบ ดังนั้น ทำไมพระศาสดาจึงให้เราแยกขันธ์ออกจากกัน นะ ขันธ์เนี่ยพระองค์บอกเธอย่อมยุบย่อมไม่ก่อขึ้นย่อมขว้างทิ้งย่อมไม่ถือเอาพอถือเอาปุ๊บมันจะลงมารวมกัน ย่อมทำให้กระจายกระจายออกนะอย่าทำให้เป็นกอง ต้องทำให้มอดไม่ทำให้ลุกโผลง การกระจายออกมันก็จะมอดการเอามารวมกันมันก็จะลุกโผลง นะ ดังนั้น ที่ตั้งของวิญญาณมันมีสี่ธาตุ เราปล่อยทั้งหมดเลยเนี่ย วินาทีนี้ถ้าเราปล่อยหมดคือหลุดเป็นอรหันต์ นะ แต่เราปล่อยหมดทั้งที่เรารู้ว่าเราปล่อยหมดแล้วจะเป็นอรหันต์ เราก็ยังปล่อยไม่ได้ พระศาสดาจึงให้ฝึก นะ ฝึกปล่อย โดยเอา วิญญาณเนี่ยมาตั้งในขันธ์ขันธ์เดียวก่อน แล้วทิ้งการตั้งอีกสามขันธ์ที่เหลือ อีกสามขันธ์ที่เหลือเนี่ยคือเวทนาเกิดขึ้นให้ทิ้ง สัญญาเกิดขึ้นให้ทิ้ง สังขารเกิดขึ้นให้ทิ้ง นี่คือทิ้งสามขันธ์ที่เหลือ นี่เป็นการฝึก ความชำนาญในการละการทิ้ง นะ ดังนั้นขณะที่ละทิ้งสามตัวนี้ ก็คือสังโยชน์ที่สร้างการเกิดสังโยชน์ที่สร้างภพนั่นเอง นะ อุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิกับภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ ละสองตัวนี้ได้อรหันต์ละตัวเดียวได้อันตราปรินิพพายี นะ เราจึงต้องมาฝึก ให้มีอารมณ์อันเดียวอารมณ์อันเดียวที่พระองค์แนะนำก็คืออานาปานสติ นะ เมื่ออยู่กับอานาปา วิญญาณรับรู้ได้ทีละธาตุ มันก็เท่ากับทิ้งสามธาตุที่เหลือ โดยอัตโนมัติ แต่พอวิญญาณที่เอามาตั้งอยู่นี้เริ่มดับไป วิญญาณดวงใหม่จะเกิดขึ้น มันก็อาจจะไปตั้งในสามธาตุนี้ เมื่อมีการรับรู้ขึ้นมาก็รีบวางอีก แล้วเป็นผู้ไม่ลืมหลงใน สิ่งที่ตัวเองตั้งไว้คือลมหายใจ เนี่ยหลักการมีเท่านี้นะ เวลาเราทำสมาธิเดินจงกรมจะนอนอยู่ ยืนอยู่ก็ตาม จิตยังทำงานเหมือนเดิม นะเกิดดับไปในขันธ์ทั้งสี่ ยืนก็คิดใช่ไหมนอนก็คิดนั่งก็คิดเดินก็คิดนั่นแหละ รูปจะอยู่อิริยาบถใดก็ตามวิญญาณก็ทำงานตลอด ต่างคนต่างทำงานกันไป นะไม่ไม่รู้จักกันไม่รู้เรื่องกัน แต่สัตว์เหมือนเป็นผู้ ควบคุมสิ่งเหล่านี้เอาไว้ ให้มันเป็นก้อนเดียวกัน นะอ่า มันก็เลยรู้สึกว่าเป็นชีวิต นะกายนี้คิดได้นึกได้รู้สึกได้สัมผัสได้อืม ทั้งที่จริงๆแล้วธรรมธาตุเนี่ย ก็เป็นเอกเทศของมันต่างคนต่างเกิดต่างคนต่างดับไปตามภาษามัน แต่สัตว์ไปจับไอ้ห้าก้อนเนี่ยมารวมกันเข้าเป็นฉันนะเป็นตัวตนเป็นฉันนะ ฉันจึงประกอบด้วย ความยึดมั่นในห้าธรรมธาตุอืม เนี่ย สรุปแล้วไม่รู้อะไรนั่งอยู่นี่นะ ตัวอะไรก็ไม่รู้นั่งอยู่นะ ผ่านไปร้อยปีก็เป็นดินน้ำไฟลมไปกันหมดนะ เนี่ย แบบพระศาสดาบอกที่เปรียบเทียบกับภูเขาเวปุลละใช่ไหม นะ พระพุทธเจ้าองค์นี้ก็มาตรัสรู้ เหล่าสาวกก็มา ตรัสรู้ก็ปรินิพพานนะพระเจ้าองค์ใหม่ก็มาภูเขาเวปุลละก็เตี้ยลงไปนะ เดินขึ้นสามวันลงสามวันเป็นสองวันลงสองวันหนึ่งวันลงหนึ่งวันนะ ถึงขึ้นครู่เดียวลงครู่เดียว พระพุทธเจ้าก็มาตรัสรู้เหล่าสาวกก็ มาตรัสบรรลุธรรมตามนะ พระองค์ก็บอกเดี๋ยวพระองค์ก็จะปรินิพพานไป เหล่าสาวกก็จะปรินิพพานไป จนผ่านมา สองพัน กว่าปีก็ถึงเราแล้วนะ เดี๋ยวพวกเราในศาลานี้ก็ตายกันหมด นะ นะ เวปุลละก็อาจจะราบเรียบ เออ เออก็ค่อยๆเปลี่ยนไปนะ ระหว่างก่อนตายทุกคนก็จะประสบกับโลกธรรมที่แตกต่างหลากหลาย ก็จะเอามาแลกเปลี่ยนกันคุยกันกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกไปวันวันหนึ่งใช่ไหมอ่า ก็เป็นชีวิตขึ้นมานะ เราก็อย่าเพลินกับระบบโลกธรรมใช่ไหมอ่าเราก็ใช้ ใช้โลกธรรมโดยโดยธรรม โดยธรรมะ ที่พระศาสดา บัญญัติไว้ เช่นการกินเราก็กินพอดีใช่ไหมการนอนเราก็นอนพอดีนะ การเกี่ยวข้องกับนะ ขันธ์ต่างๆเราก็เกี่ยวเกี่ยวข้องพอดีนะอ่าฮะเนี่ย นะ ใคร บกพร่องเรื่องไหนก็ค่อยๆแก้เรื่องนั้นไปนะทีละเรื่องทีละเรื่องใช่ไหมอ่า เนี่ย เนี่ยก็คือเป็นการใช้ขันธ์นั่นเองอ่ะนะก่อนที่จะแตกสลายขาดการควบคุมกันได้ของชีวิต นะ ควบคุมไม่ได้ได้ร่างกายพัง สัตว์ก็ควบคุมกายไม่ได้แล้ว นะอ่าก็จะเหลืออีกสี่ขันธ์ก็ไปสร้างอัตภาพกันต่อไป นะ อืม ก็เลยกลายเป็นสัตว์ที่กำลังแล่นไปท่องเที่ยวไป พระศาสดาก็เลย บัญญัติคติห้า นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์แล้วก็เทวดาขึ้นมาว่าอันเนี้ย คือทางไปของสัตว์ห้าทาง นะ ซึ่งพวกเราเคยผ่านมาหมดแล้ว พวกเราเคยเป็นมาหมดแล้ว นะ และกำลังจะเป็นต่อไป ถ้าอวิชชาไม่หมด นะอ่า นั้นถ้าใครทำอวิชชาให้หมดไปได้เราก็เป็นชาติสุดท้าย หรือภพชาติเราก็มีมีจำกัดละนะ ไม่มีภพที่แปดนะเอาให้ไม่มีภพที่แปดนะอย่างน้อยนะอ่า พระศาสดาบอกว่า มีผู้ใหม่จะถามอะไรบ้างไหมนะใคร มาใหม่ต้องการถามอาเชิญอ่า อ่าไม่กำลังไป
ค่ะก็ไม่ได้เป็นเชิงพูดใหม่แต่ว่ามาก็ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วไม่ได้มาประมาณ
อ่าฮะ อ่า
เกือบเก้าเดือนแล้วค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ <coughs> เพิ่นระหว่างที่ไม่ได้มาก็ได้ฟังธรรมะพระอาจารย์ผ่านวิทยุแผ่นซีดี
อ่าฮะ
ค่ะทุกวันทุกวัน
อืม อืม
ก็มีเรื่องของภารกิจในเรื่องของการทำงาน ซึ่งก็ค่อนข้างจะหนักหน่วง แล้วก็พยายามผ่านวิกฤตต่างๆมา
อ่าฮะ อืมอืม
วันนี้ก็กลับมา วัดแล้วก็ ยังเชื่อในอนุสาสนีของพระพุทธเจ้า เพราะว่าตัวตัวของโยมเองอ่ะ
อืม
ได้พบเองอันนี้ขอเล่าเป็น
อ่าฮะ
สิ่งที่ตัวเองได้พบมาแล้ว ไม่ต้องมีใครบอก ก็คือ
อืม
มีคุณแม่ของคุณครูคนหนึ่งซึ่งท่านเป็นคนดีมาก
อืม
อายุเก้าสิบเก้าปีแต่ท่านก็นอนติดเบาะมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว
อืม
แล้วก็ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต ก็ได้ไปเยี่ยม คุณยายท่านนี้นะคะ
อืม
แล้วก็ เต็งก็เคยให้หนังสือสิบสามเล่มกับคุณครูซึ่งจะปลดเกษียณเนี่ยบอกว่าคุณครู หนูไม่มีอะไรให้คุณครูนอกจาก พระไตรปิฎกสิบสามเล่มนี้ขอให้คุณครูไปอ่านแต่คุณครูตั้งแต่หลังเกษียณมาไม่ได้อ่าน
อืม อืม
แล้วก็ไม่ได้สวดไม่ได้ไม่ได้สัจสัจชายะ
อืม
คราวนี้ ตอนแม่ป่วย
อืม
แล้วโยมได้ไปเยี่ยมเผอิญเห็นคุณแม่นี่คือพูดไม่ได้แล้วแล้วก็เจาะคอแบบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า เอ้ยน่าท่านน่าสงสารมากเลยแล้วมือ ก็รัดเอาไว้ที่อกเนี่ยตลอดเวลากำเอาไว้แน่นมาก
อืม
ได้ถามคุณครูว่า ท่านเป็นอย่างนี้มานานหรือยังท่านบอกว่าเป็นหลายสิบปีแล้วที่มือเนี่ยเอาออกไม่ได้
อืม
ก็คือรัดเอาไว้อย่างนี้ตัวเองก็เลย ใช้ คือคำของพระพุทธเจ้า
อืม
แล้วก็อัญเชิญคำของพระพุทธเจ้า แล้วก็บอกคุณยายคะ คุณยายอยากฟังคำพระพุทธเจ้าไหมถ้าคุณยายอยากฟังคุณยายกระพริบตาด้วย
อืม
คุณยายก็กระพริบตา ตัวเองก็เลยคิดว่าใช้ความรู้ที่ศึกษาจาก buddhawajana ค่ะเท่าที่ตัวเองจะรู้ได้ นะคะก็เหมือนเป็นผู้ใหม่แล้วก็ โน้มน้าวจิตใจ ให้คุณยายหมดห่วงแล้วให้ เดินตามพระพุทธเจ้าแล้วก็ตอนนั้นก็เลยไม่มีทางอื่นนอกจากบอกว่าคุณยายตามลมหายใจเข้าออกได้ไหมคะ ตามลมนะเชื่อในพระพุทธเจ้านะคะ ไม่ต้องคิดเรื่องอื่นคิดเสร็จแล้วก็ตัดทิ้งมาอยู่ที่ลมหายใจก็เลยบอกคุณยายแล้วก็สวดสาธยาย ปฏิจจสมุปบาทกฎอิทัปปัจจยตาแล้วก็อริยมรรคมีองค์แปด ให้คุณยายฟังด้วยความตั้งใจและแน่วแน่ แล้วหลังจากนั้นคือคุณยายก็ร้องไห้แต่ไม่มีน้ำตา รู้ว่าเออไม่รู้ร้องไห้ด้วยเหตุผลใดหลังจากนั้นก็ลากลับ สองอาทิตย์ต่อมาคุณยายก็เสียชีวิต ตัวเองก็คือไปที่งานศพ แล้วก็คุณครูก็บอกว่า มันเป็นปาฏิหาริย์มากเลยนะคุณ ก็คือหลังจากที่คุณ นำทางเนี่ย มือคุณยายอ่ะคุณแม่เนี่ย คลายออกอะค่ะคือมันไม่ได้ออกเต็มแบบเป็นแบมือทั้งหมดแต่มือมันง้างออก คุณครูเขาก็ร้องไห้แล้วบอกว่าขอบคุณที่วันนั้น
อืม
มาแล้วนำทางโดยใช้คำพระพุทธเจ้า และก่อนที่คุณยายจะเสียบอกคุณครูว่าวิทยุที่ให้อ่ะช่วยเปิดอย่าให้อย่าให้หายเลยนะเปิดอยู่ข้างๆหูคุณยาย
อืม
แล้วก็หนังสือที่ให้คุณครูมาสิบสามเล่มอ่ะช่วยผัดกันสาธยายธรรมให้คุณยายเนี่ย อ่านตลอดระยะเวลาที่คุณยายจะ คือที่ป่วยอยู่เนี่ยไม่ว่าคุณยายจะหมดลมเมื่อไหร่ช่วยสลับกันอ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
จนถึง เป็นเวร เช้าวันจันทร์ เช้าวันหนึ่งตอนเจ็ดโมงเออเป็นเวรของคุณครูพอดีคุณครูก็อ่านแล้วก็รู้ว่านั่นก็คือเจ็ดโมงเช้าเนี่ยลมหายใจที่ คือคุณครูมองเห็นแล้วก็กำลังสัจชายะอยู่อ่ะก็คือเป็นลมหายใจสุดท้ายแล้วมันก็แผ่วหายไปแล้วโดย รู้ว่าไม่มีการทุรนทุรายดับไปอย่างนิ่งสนิทอะค่ะ
อืม
คุณครูก็ก็เล่า ให้ฟังค่ะนี่ก็เลยคิดว่านี่เป็นอนุสาสนีที่ตัวโยมเองได้เห็นหนึ่งในในในสิ่งนี้แล้วก็หลังจากนั้นก็ยังมีเห็นอีกหลายเคสที่เป็นลูกน้องตัวเองเอง นะคะแล้วก็เป็นคุณพ่อของลูกน้องที่มีการกระทำความดีแล้ว เห็นได้ว่าตอนก่อนทำกาละเนี่ย เขาหลุดด้วยตัวเขาเนี่ยเหลืองแค่อาทิตย์เดียวอะค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือเพิ่งสองวันซึ่งไม่ได้ทำไม่ได้ยิน ก็จะมีเหมือนกับศพทั่วๆไปซึ่งถามจาก ทางลูกน้องแล้วเราก็จะเห็นความต่างว่าแค่สองวันที่ศพหนึ่งที่ทำความดีมาตลอดแล้วได้ยินพระสูตรกับอีกศพหนึ่งที่ไม่ได้ยินไม่ได้สั่งสมบุญมา มันมันเห็นและเปรียบเทียบกันได้อันนี้ก็เลย เล่าเพื่อ ตัวเองได้เห็นเองก็เลยมาแบ่งปันให้กับญาติธรรมทั้งหลาย
อืม
แล้วก็ ตัวโยมเองก็ อย่างลงมั่นใน พระพุทธ พระธรรม แล้วก็พระสงฆ์ถึงแม้ว่าวันนี้จะพยายามเพื่อให้ลูกน้อง อีกจำนวนหลายๆท่านปฏิบัติตาม โยมรู้แล้วว่าทำไมสิ่งที่เกิดได้ยากที่สุดที่พระพุทธเจ้าบอกก็คือ หนึ่งก็คือพระพุทธเจ้า สองก็คือมนุษย์ สามก็คือ พระสัทธรรมที่จะกระจายแผ่ไปทั่ว วันนี้ในโรงงาน ของข้าพเจ้าของตัวโยมเองเนี่ย แล้วรวมเบ็ดเสร็จก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าคน
อืม
มีแม่บ้านคนเดียวค่ะที่เป็นแม่บ้านที่ทำความสะอาด เขาเดินตามรอยโยมแค่หนึ่งคนนอกนั้นก็ยังใช้ฝั่งคำคำสาวกอยู่
อืม
ซึ่งตัวโยมเองก็ จะพยายามต่อไปเพื่อที่จะสอนแล้วก็บอกเขาตามคำพระพุทธเจ้าแล้วก็จะบอกเขาว่านี่คือคำของพระพุทธเจ้านะเพราะสิ่งที่พูดนี้ตัวเองแน่ใจแล้วก็จะไม่พยายามพูดผิดเพี้ยนเพราะรู้ว่าสิ่งที่ถ่ายทอดให้ใครไปถ้ามันผิดจากคำพระพุทธเจ้าหมายถึงข้าพเจ้าก็คือตัวโยมก็จะ
อืม
เอ่อได้รับบาป ในสิ่งที่ข้าพเจ้าที่โยมถ่ายทอดไปด้วยอะค่ะ
อืม
ก็อันนี้ก็แล้วอีกเรื่องหนึ่งคือตอนนี้ขอโทษด้วยนะคะที่อาจจะใช้เวลานิดนึงแต่เผอิญอีกประมาณไม่กี่วันเนี่ยพ่อของลูกน้องคนหนึ่งเป็นมะเร็งที่กระดูกสันหลังแล้วแล้วก็กระจายไปทั่วแล้ว ตอนนี้โยมก็เลยแนะนำ ลูกน้องคือเอาสัจชายะที่เป็นสีน้ำตาลนะคะ เล่มสีน้ำตาล ให้เขาไปอ่านให้คุณพ่อเขาฟัง แล้วก็เอาวิทยุไปเปิดให้ที่โรงพยาบาลค่ะแล้วก็
อืม
ลูกน้องก็เลยบอกว่าหนูทำตามที่พี่บอกนะก็คือเนี่ยสิ่งนี้ที่จะแทนคุณของคุณพ่อได้
อืม
ค่ะแล้วก็ทางคุณพ่อเนี่ยสังเกตสองวัน เอ่อท่านไม่มีอาการทุรนทุรายแล้วท่านยังสามารถอ่านหนังสือเล่มที่สัจชายะสีน้ำตาลเนี่ยได้เองแล้วอ่านออกเสียงได้เองค่ะก็เลยตอนนี้ก็เลย
อืม
ขอคำพระอาจารย์เอ่อคำแนะนำจากพระอาจารย์ว่าที่โยมทำเนี่ยโยมทำถูกเอ่ ดีที่สุดแล้วสำหรับมอบให้กับคนที่กำลังจะทำการกาละอีกไม่กี่วันนี้แล้วหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ก็คือทำตามพระศาสดาแหละให้เขาได้สดับในคำตถาคต แล้วก็ ให้ได้ฟังในช่วงก่อน กระทำกาละนะคือช่วงมรณกาเลนะ ดังนั้นเรา ขอให้เรามีคำพระศาสดาเนี่ยอยู่เนี่ย เราอ่านก็ได้นะเปิดอ่านเลยอ่านอ่านอ่านไปเรื่อยๆให้คนใกล้ตายฟังนะ ถ้าเป็นตัวเราเองเราทรงจำได้เราก็ใช้การระลึกถึงบทแห่งธรรมเองได้ นะ แต่ถ้า เรามีอัดเสียงไว้เราก็เปิดบทให้เขาฟังตลอดนะ บทที่แนะนำก็ปฏิจจสมุปบาทนะ คือให้ข้อธรรมที่สุดยอดกับเขาเลย ไม่ต้องไปกังวลว่าเขาจะไม่รู้เรื่องอย่าเอาความเห็นของเราไปไปใช้กับ คนอื่น พระศาสดาเนี่ยเห็นละสัตว์ทั่วโลกธาตุเนี่ยเป็นยังไง ในช่วงมรณกาเลเนี่ยอินทรีย์แก่กล้า นะให้ธรรมะไปแค่ไหนเนี่ยก็ไปได้เท่านั้นจริงๆพราหมณ์กำลังใกล้จะเสียชีวิตพระสารีบุตรไปสอนแค่พรหมวิหารสี่ก็ไปจบ ไปเป็นพรหม ไปแค่พรหมวิหารสี่จริงๆ ทั้งที่กิจที่พึงกระทำได้นั้นเขายังมีอยู่นะสารีบุตรก็ ไม่แสดงธรรมให้ยิ่งขึ้นไป นะ ดังนั้น เราแสดงธรรม อ่านปฏิจจสมุปบาทเลยเนี่ย หรือเราไม่มีอะไรอ่านแต่เราท่องได้เนี่ยท่องให้เขาฟังเลยนะเนี่ยเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี สี่บรรทัดยังได้ผลเลย เมื่อวานข้าราชการผู้ใหญ่อยู่คนมาเล่าให้อาตมาฟังเองว่าเนี่ยเขาก็ไปแนะนำนะเพื่อนเขาเนี่ยที่ที่ กำลังจะเสียชีวิตเนี่ยนะ แล้วก็แค่สี่บรรทัด อ่าบอกเชื่อไหมอ่าถ้าเชื่อเชื่อท่องนะนะแล้วก็ก็ท่องนะรอดเหมือนกันนะรู้แค่สี่บรรทัดนะอ่า เนี่ย เออกำไรมากนะ อ่า แต่อดีตเขาคงสร้างมาเยอะอ่ะใช่ไหมอ่า อดีตเขาต้องเป็นก้อนกุศลมูลก้อนใหญ่แน่นอนนะอ่า เนี่ย
ขอบพระคุณค่ะพระอาจารย์
อืม